4. สิ่งนี้ห้ามทำถ้าอยากฉีกขาได้
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ กดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ
1. ดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้หรอก มันยากนะ ในโลกนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีคนเคยทำได้กันมาแล้ว และถ้าเขาทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ ต่อให้ไม่มีใครทำได้เลยในโลกนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ มีหลายคนได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถทำได้ในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน 2. ไม่วอร์มอัพ อยู่ดีๆก็อยากฉีกขา ก็ฝึกฉีกขา กล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็เหมือนเครื่องยนต์ ต้องมีการวอร์มอัพร่างกายก่อนทุกครั้ง ไม่เช่นนั้นกล้ามเนื้อของเรา ที่ยังไม่เคยวอร์มอัพ หรือมันเย็นแล้วอยู่ดีๆเรามาฉีก ให้เราลองจินตนาการถึงหนังยางเส้นหนึ่ง หนังยางเส้นนี้อาจจะใหญ่ไปเนาะ ถ้าเราเก็บมันไว้หลายๆปีเก็บใส่กล่อง เวลาผ่านไป ยางมันก็ไม่มีประสิทธิภาพหรือลดประสิทธิภาพน้อยลง พอเรามาใช้ดึงตึงๆมันก็ขาดใช่ไหม ก็เหมือนกับกล้ามเนื้อของเราแหละค่ะ ถ้าเราอยากฉีกขาได้ เราจำเป็นต้องวอร์มอัพกล้ามเนื้อก่อนทุกครั้ง โอเค 3. การฝืนร่างกายจนเจ็บปวด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด เพราะถ้าเราฝึกแล้วเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดี เจ็บ กล้ามเนื้อฉีก เอ็นฉีก เราก็ไม่อยากจะทำต่อไป และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวด้วย เพราะเส้นเอ็นที่มันเคยขาด หรือกล้ามเนื้อที่มันเคยฉีกแล้ว มันจะไม่สามารถกลับเป็นเหมือนเดิมได้ ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ยากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆน้องๆทุกคนอย่าลืมวอร์มอัพร่างกายก่อนการฝึกทุกครั้ง โอเค 4. การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่างเช่น เรามักจะเปรียบเทียบตัวเราเองกับ เพื่อนๆรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ทำไมเขาทำได้มากกว่าเรา อย่างเช่นเราเห็นอีกคนหนึ่งที่ฉีกขาได้กว้างกว่าเรา เราก็ทำตามเขาทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะมีความยืดหยุ่นกว่าเรา เนื่องจากเขามีไลฟ์สไตล์ที่ active กว่า เขาเป็นคนชอบเล่นกีฬา หรือเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เก่งกว่าเรา เพราะเราจะรู้สึกหมดหวัง แล้วก็ขาดแรงบันดาลใจ แล้วก็น้อยใจกับความสามารถของตัวเอง หรือถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ต่ำกว่าเรา เราก็จะคิดว่าเราเก่งแล้ว เราเก่งกว่าเขา เราไม่จำเป็นต้องพัฒนาไปมากกว่านี้ แล้วเราก็จะขาดแรงบันดาลใจเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราทำในระดับความสามารถของเรา แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำได้หรือไม่ได้ แต่อยู่ที่เราพัฒนาตัวเองไปได้มากน้อยแค่ไหน ให้เปรียบเทียบตัวเราเองในระยะเวลาแรกๆก่อนการฝึกของเราว่าเรามาไกลขนาดไหน แล้วเพื่อนๆก็จะดีใจและภูมิใจกับความสามารถของตัวเอง โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆก็กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้จริยาต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย